สวัสดีสมาชิกแฟนมวยทุกเพจนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะครับบริการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับแล้วก็เริ่มแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาแล้วก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง True4U ช่อง 24 ในเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกันกับทางด้านของเสือดำอเพชรขุนศึกในพิกัด 101 ปอนด์เจ้าจอมโหดนะครับดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองปีนี้ 18 ปี 167 เซนติเมตรครับประเภทครบเครื่องฝีมือดีนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มนะครับถือว่าใช้ได้3ไฟต์หลังชนะ2แพ้1ครับล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์เอาไว้ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับต่อยไว้ 105 ปอนด์ส่วนก่อนนั้นนะครับก็ชนะคะแนนพี่อีสานปอสถานเมืองที่รังสิตเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 นะครับต่อยไว้ 100 ปอนด์ส่วนคู่ชกครับเสือดำอเพชรขุนศึกนะครับมวยจากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร 17 ปี 163 เซนติเมตรครับ ซ้อมที่ค่ายมวยอเพชรขุนศึกจังหวัดยโสธรเป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีเตะหนักต่อยแรงนะครับเหลี่ยมหักเทดีบูสู้หัวใจเกินร้อยนะครับฟอร์มสดฟอร์มแรงล่าสุดชนะคะแนนเพชรนครรถสวยจ่าเจตสายผิวที่รังสิตเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2567 ต่อยไว้ 108 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 1 ซุปเปอร์แบ็กรถสวยจ่าเจตสายผิวที่รังสิตเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 ต่อย 102 ปอนด์นะครับคู่นี้เจอกันผมชอบไปที่เสือดำอเพชรขุนศึกนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าจะชนะจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองครับ คู่ที่ 2พิกัด 107 ต่อ 108 ปอนด์ขุนหาญไกลศิรภพบ็อกซิ่งยิมเจอกันกับยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับขุนหาญมวยจากศรีสะเกษ 20 ปี 170 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยไกลศิรภพบ็อกซิ่งยิมสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในล็อกลัดเด้งตีคีบค้ำดันแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยนะครับดีกว่าแต่โดยรวมนะครับหลังๆมายังไม่ชนะใครนะครับ3ไฟหลังแพ้รวดก็มีแพ้คะแนนเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่รังสิตครับเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2567 ต่อยไว้ 106 ปอนด์และก็ก่อนนั้นก็แพ้คะแนนปากีสถานเอราวัณที่ราชดำเนินนะครับและก่อนนั้นก็แพ้คะแนนก้องธรณีบอลุงโลดที่ราชดำเนินครับ ส่วนยอดขุนพลเกียรติจำรูนมวยสระบุรีนะครับอายุ 17 สูง 168 ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนเป็นมวยขวาครับประเภทดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่ราชดำเนินเอาไว้เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 ต่อยไว้ 107 ปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้น็อกยก 2นำเจริญบุรณามวยไทยที่รังสิตแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินนะครับคู่นี้ขุนหาญได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์แต่ว่าฟอร์มเป็นรองส่วนยอดขุนพลนะครับได้สดได้หนุ่มแต่กระดูกเป็นรอง มุมมองผมชอบที่ยอดขุนพลเกียรติจำรูนนะครับมาตรฐานการยืนระยะดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะขุนหาญไกลเซนภพบ็อกซิ่งยิมไปได้ครับ คู่ที่3ไปกับ109ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับเจอกันกับมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ไปกับ109ปอนด์เจ้ากระดูกเหล็กรุ่นพี่นะครับมวยจากนครศรีธรรมราช23ปี117เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตเป็นมวยขวาเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงเหลี่ยมเชิงดีวงในมีขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังยังไม่ชนะใคร5ไฟหลังแพ้รวดนะครับที่สำคัญคือช่วงท้ายๆปลายๆมียุบมีแผ่วล่าสุดก็แพ้คะแนนสั่งฟ้านวัดยิมที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่18เมษายน67ต่อยไว้109ปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้น็อกยก5มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่ราชดำเนินเมื่อวันที่14มีนาคม2567ต่อยไว้115ปอนด์ครึ่งแล้วก็แพ้คะแนนจิ๊กซอว์ออโต้อาวันที่ราชดำเนินเมื่อวันที่14มีนาคม2566ต่อยไว้109ปอนด์ส่วนมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์รุ่นน้องจากยโสธร19ปี165เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยทรายมูลสนุกเกอร์นะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในมีขวางแทงยัดไส้แรงฟันศอกคมเหลี่ยมตัวดีแต่ฟอร์มหลังก็ไม่ดีเหมือนกัน4ไฟหลังแพ้รวดเหมือนกันล่าสุดก็แพ้คะแนนจิ๊กซอว์ออโต้อาวันที่รังสิตเมื่อวันที่3พฤษภาคม 2567 ต่อยไว้111ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก4แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ที่รังสิตแล้วก็แพ้คะแนนธีรพงษ์ไกลศิลปภพบ็อกซิ่งยิมที่ราชดำเนินนะครับสำหรับคู่นี้ต่อยกัน109ปอนด์นะครับซึ่งน่าจะเป็นเวทถนัดของทางด้านกระดูกเหล็กและก็เป็นการแย่งกันเกิดนะครับมุมมองผมครับชอบไปที่ทางด้านของกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ไฟนี้น่าจะแจ้งเกิดเอาชนะรุ่นน้องอย่างมังกรเพชรไซมอนสนุกเกอร์ไปได้ครับคู่ที่4คู่เอกนะครับก่อนจะไปว่ากันฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับสำหรับแฟนมวยท่านใดหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนนะครับ ท่านใดชอบเล่นชอบลุ้นมวยไทยนะครับฝากไว้ด้วยมวยพักยก24ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยก24นะครับเป็นมวยพักยกราคาในเวทีเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @pk24 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก24คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างไคโตะลูกของตันเจอกับโอเล่ลักไกรเดชาในกัน128ต่อ129ปอนด์เจ้าไคโตะนะครับนักมวยชาวญี่ปุ่นวัย25ปีส่วนสูง170เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับ ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดีนะครับมีฮึดตลอด ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วก็มีหมัดมีศอกเสริมนะครับล่าสุดเลยชนะคะแนนแสนสนเอราวัณที่ราชดำเนินเมื่อวันที่25มกราคม 2567 ต่อยไป126ปอนด์ก่อนนั้นก็แพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ที่รังสิตเมื่อวันที่26ธันวาคม 2566 ต่อยไป127ปอนด์นะครับ ส่วนโอเล่รักไกเดชาดาวรุ่งฟอร์มแรงฟอร์มสดจากอุบลราชธานี 16 ปี 170 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลเป็นมวยขวารูปร่างสูงใหญ่ยาวประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในล็อกลัดเด้งตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดหนักศอกคม กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มสดกำลังมั่นใจนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรชลธารกอดิศักดิ์ที่รังสิตเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 ต่อย 130 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 3 สิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำที่ราชดำเนินต่อย 132 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 3 ขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามที่ราชดำเนินต่อย 129 ปอนด์นะครับเก๋ากับสดเจอกันคู่นี้มุมมองผมครับ ชอบไปที่ไคโตะลูกคลองตันนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมจะเป็นรองแต่ได้เปรียบเรื่องกระดูกประสบการณ์แข็งแต่ได้เปรียบในเรื่องของกระดูกประสบการณ์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายดับความร้อนแรงของโอเล่รักไกเดชาไปได้นะครับส่วน2ตัวชอบนะครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำอังคารนี้นะครับฝากไว้ให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์กันครับตัวแรกให้ไปที่เสือดำอเพชรขุนศึกคู่แรกนะครับ ตัวที่2ให้ไปที่กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับตัวที่3ให้ไปที่ไคโตะลูกคลองตันครับขอบคุณแฟนบอลมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ